สวัสดียามเช้าญาติมิตรสหายธรรมเพื่อนผู้ร่วมทุกข์ในวัฏสงสารเพื่อนที่ ยินดีในการฟังธรรม วันนี้ก็พบกันกับเราเนาะในเช้าวันนี้ วันนี้มีเรื่องที่จะพูดให้พวกเราได้ฟังเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะเรื่องที่สำคัญมากก็คือเรื่องของการ ทำฌาน ฌานนี้เป็น สภาวธรรมที่ เป็นกุศล เป็นเบื้องต้นของ มรรคมีองค์แปด และเป็นเบื้องปลายของมรรคมีองค์แปดเช่นเดียวกัน นั่นจึงเป็นความสำคัญมากที่สุด ในการเข้าถึงพระธรรมคำสอน เข้าถึงกุศลจิตที่นำไปสู่ การปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงนั้นสำคัญมากที่สุด ในมรรคมีองค์แปดก็คือสัมมาทิฏฐิจะยกเอาฌานเป็น องค์ประกอบในการเข้าถึงสัมมาทิฏฐินั้นเรียกว่าฌานสัมมาทิฏฐิ ในมรรคมีองค์แปดองค์ที่แปดก็คือสัมมาสมาธิจะยกเอาฌานเป็น ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่เป็นกำลังของ สัมมาสมาธิความตั้งจิตไว้โดยชอบนั้น ดังนั้นในเบื้องต้นและในเบื้องปลายจึงกำหนดให้ฌาน เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด อย่างหนึ่งนะสำคัญมาก ดังนั้นในลำดับสุดท้ายที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จเข้าสู่ดับขันธปรินิพพาน พระองค์ก็ได้บอกเป็น นัยยะ เป็นคำสอนสุดท้ายที่พระองค์ไม่ได้กล่าวอะไร แต่พระองค์ กำหนด เข้าฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ ไปถึงอากาสานัญจาอากินจัญญาสัญญาเนวสัญญา แล้วก็ย้อนถอยกลับลงมาถึงปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานคือฌานสี่ แล้วออกจากฌานสี่พระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพานระหว่าง ระหว่างนั้น นี่เป็นคำสอนสุดท้ายที่พ่อของเราไม่พูดอะไรแต่ให้รู้ว่าฌานสำคัญที่สุด ในลมหายใจสุดท้ายของท่านนั้นได้สอนไว้ว่าอย่าดูถูกดูแคลนฌาน ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา คราวนี้เราจะพูดถึง ฌาน ที่เป็นฌานสมาบัตินะเรียก เรียก เรียกว่าฌาน แล้วก็เรียกว่าสมาบัติฌานแปด สมาบัติแปด แล้วก็นับที่เก้าเป็น นิโรธเป็นตัวดับเป็นลำดับที่เก้าลำดับสูงสุด ในฌานระดับต้นคือ ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่เนี่ย เป็นฌานลำดับแรกที่เรียกว่า รูปฌาน ในฌานต่อไปเรียกว่าอรูปฌานก็คือฌานที่ห้า หก เจ็ด แปดนับตั้งแต่อากาสาอากินจัญญาสัญญาเนวสัญญาเนี่ยเป็นอรูปฌานอย่างนี้นะการแบ่งนะเขาเรียกต่างกันอย่างนี้เบื้องต้นฌานหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นรูปฌาน ห้า หก เจ็ด แปดเป็นอรูปฌาน ส่วนฌานที่เก้าเป็นฌานที่สูงสุดในระดับ นิโรธสมาบัติเป็นฌานที่เก้า เป็น สำหรับนิโรธสมาบัตินี่เขาเป็นฌานที่เป็น ไม่เป็นสาธารณะเนาะไม่ใช่ฌานที่เป็นสาธารณะสำหรับใครก็ได้ที่จะเข้านิโรธสมาบัติ ไม่เป็นสาธารณะสำหรับคน ดาบสฤาษีนอกศาสนาอะไรพวกนี้นะที่เป็นนอกศาสนานี้จะ ไม่อาจสามารถที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้ พระอรหันต์ก็ไม่อาจสามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ถ้า พระอรหันต์ท่านนั้นไม่ได้เจริญฌานมาก่อน ไม่สามารถที่จะเข้าถึงฌานในระดับอรูปฌานได้ ก็คือไม่เข้าไม่อาจเข้าถึงเนวสัญญาไม่เคยกระทำเนวสัญญาให้เกิด ก็ไม่อาจสามารถที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้ในพระอรหันต์ ส่วนในบุคคลทั่วไปนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะไม่มีโอกาสไอ้ที่มีการเข้าได้นี่ถือว่าเป็น เป็น ความเข้าใจผิดนะ คราวนี้เรามาพูดถึงฌานเบื้องต้นก่อนปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน เรียกว่าเป็นฌานสมาบัติอย่างหนึ่งเรียกว่าเป็นพละสมาบัติอย่างหนึ่งเป็นยังไง อธิบายให้ฟังนะ ในพระอรหันต์อย่างเช่นสมมติพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั่วไปเนี่ย ที่เข้าถึง ฌานสี่ นั้นกำหนดเรียกว่าเข้าพละสมาบัติในพระอรหันต์ในพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเรียกว่าเข้าพละสมาบัติในฌานสี่นั้น ในบุคคลทั่วไปในพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีเข้าฌานสี่เช่นเดียวกัน นั้นเรียกว่าฌานสมาบัติ นี่เป็นฌานเบื้องต้นนะอย่างนี้ ลำดับสูงต่อไปก็แล้วแต่ สภาวะจิตของผู้นั้นผู้นั้นว่าใครจะทำฌานต่อ ซึ่งเป็นฌานที่เรียกว่า อรูปฌานสี่ นับตั้งแต่อากาสานัญจายตนะ อากินจัญญายตนะสัญญายตนะเนวสัญญายตนะ เป็นสภาวะที่ ก่อนจะเข้านิโรธเนี่ยจะต้องเข้าเนวสัญญายตนะก่อน ก็คือในสภาวะที่สัญญานี้จะดับ ก็ไม่ดับจะไม่ดับก็ไม่ใช่เป็นระหว่างครึ่งครึ่ง <coughs> คราวนี้การจะเข้านิโรธทำยังไง นิโรธสมาบัตินี้เขาทำกันยังไงมั่ง ก่อนเข้านิโรธสมาบัติ ไม่ใช่อยู่ๆใครๆก็จะเข้าได้นะ นิโรธสมาบัตินี้เป็นสมาบัติชั้นสูงที่ ไม่เป็นสาธารณะกับผู้คนทั้งหลาย ดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่บอกว่าตนเองเข้านิโรธสมาบัติได้นี่เป็น เป็นความหลงอย่างมาก ในสภาวะแห่งพระอนาคามีที่ทำเนวสัญญา สำเร็จแล้ว ในสภาวะแห่งพระอรหันต์ที่เจริญมา ฌานมาจนครบแปดฌานสมาบัตินี้ครบแปดแล้ว เมื่อจะเข้านิโรธสมาบัติ จะต้องทำสัจจาธิฐานสี่ใน ระหว่าง เนวสัญญายตนะนี้ ท่านจะต้องทำสัจจาธิฐาน อย่างแรก คือการ กำหนด ในสัจจาธิฐานนั้นในธาตุทั้งสี่นั้นของท่านว่า ท่านจะเข้านิโรธสมาบัติ เตโชธาตุ อาโปธาตุเตโชธาตุ วายโยธาตุปฐวีธาตุในธาตุของท่านนั้น ท่านจะต้องกำหนดใน เนวสัญญา ก่อนที่จะเข้านะก่อนที่จะเข้านิโรธเนี่ยในเนวสัญญายตนะเนี่ย ท่านจะต้อง ทำสัจจาธิฐานข้อแรกว่า กายสังขารของท่าน อาโปเตโชวายโยปฐวีเนี่ยธาตุเหล่านี้สามารถทรงอยู่ได้กี่วัน ในขณะที่ เข้าถึงความดับนั้น กายนี้อยู่ได้กี่วันท่านจะต้องกำหนดก่อนว่าท่านแข็งแรงพอไหมเนาะพูดง่ายๆนะแข็งแรงพอไหม ธาตุไฟเมื่อเข้าเตโชธาตุและเออเมื่อเข้านิโรธสมาบัติแล้วเนี่ย ธาตุไฟจะค่อยๆสลายออกไปเหมือนเหมือนไอน้ำแข็งเหมือนก้อนน้ำแข็งที่ไปตั้งอยู่อ่ะ เขาจะค่อยๆสลายเตโชธาตุอาโปเตโชวโยธาตุเหล่านี้จะค่อยๆค่อยๆเสื่อมไปตามสภาวะธรรมชาติของเขานิดๆเหมือนไอน้ำแข็งที่ละลายอ่ะว่าอยู่ได้กี่วัน เพราะฉะนั้นถ้าเกินกำลังเนี่ย เวลาออกจากนิโรธสมาบัติ เตโชธาตุอาจจะหมดไปแล้วคือตัวแข็งแล้ว แล้วกลับมาเนี่ยกลับมาแล้วจะมาเข้ามามาอยู่ในสภาวะปกติ กายสังขารนั้นเสื่อมแล้วอย่างนี้นะอธิบายฟังอย่างนี้หรือว่า เตโชธาตุเสื่อมแล้วตัวแข็งแล้วกลับออกมานี่ไม่อาจจะทรง ไม่อาจจะทรงสรีระอยู่ได้โดยปกติก็เกินเรียกว่าเกินกำลังของธาตุทั้งสี่นั้นท่านก็จะกำหนดว่า ในสัจจาธิฐานในเนวสัญญาว่าท่านอยู่ได้กี่วัน สามวัน สองวัน หนึ่งวัน สองวัน สามวัน หรือว่าสูงสุดในอริยวงศ์นั้นทำไม่เกินเจ็ดวัน ในการเข้านิโรธสมาบัติ เตโชธาตุโดยปกติ จะ ค่อยๆสลายไปเมื่อเข้านิโรธสมาบัติ อาโปธาตุธาตุน้ำในร่างกายก็จะค่อยๆสลายไป ก็คือเริ่มขาดน้ำไปเรื่อยๆ เริ่มขาดไฟไปเรื่อยๆ ธาตุดินก็ จะเริ่มแข็งไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะ ดังนั้น จึงเข้าไม่เกินเจ็ดวันเพื่อ ออกจากนิโรธสมาบัติแล้วเตโชธาตุยังอาจสามารถที่จะขยับเขยื้อนได้โดย ปกติไม่ไม่ ไม่เสียร่างกายไปก่อน ดังนั้น สัจจาธิษฐานข้อที่หนึ่งก็คือการ ตรวจดูร่างกายว่า ทรงอยู่ได้กี่วัน สัจจาธิษฐานข้อที่สองก็คือการ อธิษฐาน รักษาร่างกายธาตุขันธ์นี้ในขณะเข้านิโรธสมาบัติว่า ให้เทวดาอารักษ์ทั้งหลายมาคุ้มครองอย่าให้ พบกับภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นระหว่างเข้านิโรธสมาบัติอย่างเช่นช้าง ป่า ยกฝูงวิ่งเข้ามาแล้วก็เหยียบร่างนั้นโดยกระจัดกระจายอย่างนี้นะหรือว่าเสือ งูต่างๆที่จะเข้ามาทำร้ายหรือว่ามดแมลงต่างๆที่จะเข้าไปทำรังในรูจมูกในรูหูในสิ่งต่างๆที่จะเข้าไปทำอันตรายต่อกายสังขารนี้เมื่อ สัตว์เหล่านี้เข้าไปทำรังทำรูอยู่ในโพรงต่างๆที่มีอากาศอยู่ในกาย เมื่อออกนิโรธสมาบัติมากายนี้ก็จะ เสื่อมลงไปไม่ไม่อาจที่จะทรงสังขารได้โดยปกติท่านก็จะทำสัจจาธิษฐานนี้เป็นข้อที่สองคือรักษากายนี้ไม่ให้ถูกรบกวนจาก สิ่งต่างๆหรือว่า ข้อข้อต่อไปก็จะ ทำสัจจาธิษฐานรักษากายว่า อย่าให้เกิดภัยพิบัติจากไฟป่านะสมมุติว่านั่งเข้านิโรธอยู่ในกลางป่าในยุคนั้นสมัยก่อนเนี่ย ก็อาจจะมีไฟป่าที่ มีคนจุดหรือเกิดขึ้นมาแล้วก็เผาไปเผาไปทั่วอย่างนี้นะ หรือว่าอาจจะน้ำท่วม ไฟป่าไฟไหม้อะไรอย่างนี้ท่านท่านก็จะทำสัจจาธิษฐานในกายสังขารนี้เช่นเดียวกัน หรือว่าอาจจะมีคนที่ผ่านเข้ามา แล้วก็ไป กระทำไม่ดีไม่ร้ายต่อ ท่านที่ เข้านิโรธสมาบัติอยู่ ข้อต่อไปก็คือทำสัจจาธิษฐานในอัฐบริขาร ให้รักษาบาตรจีวรแล้วก็ เรียกว่ารักษาอัฐบาทจีวรไม่ให้หายไม่ให้สูญหายไปว่าเวลานั่งนั่งขณะเข้านิโรธเนี่ย ไม่ใช่ออกมาจากสมาบัติแล้วก็ขโมยเอาบาตรไปแล้ว หรือว่าขโมยมา ยกจีวร ถอดสบงเหลือแต่ตัวร่อนจ้อนออกมาอ้าวตายแล้วหายหมดเลย ก็ขั้นก็จะทำสัจจาธิษฐานในส่วนต่างๆนี้สี่อย่าง เพื่อรักษา สรีระนั้นนะเพื่อรักษาร่างนั้นให้อยู่รอดปลอดภัยเพื่อรักษาบริขารให้ปลอดภัยจากภัยทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นสัจจาธิษฐานสี่อย่างก่อนเข้านิโรธสมาบัติ ดังนั้นเมื่อท่านตรวจ สถานที่ทำสัจจาธิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จึงได้เจริญ ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอากาสาอากินจัญญาสัญญาเนวสัญญาแล้วก็ ทำสัจจาธิษฐานเสร็จก็เข้า นิโรธสมาบัติ นี้เป็นการเข้านิโรธสมาบัติที่เป็น สิ่งที่ถูกต้องตามอริยวงศ์ที่ที่พึงกระทำนะไม่ได้เป็นสาธารณะกับใครทั่วไปใครก็เข้าได้นี่เป็นความเห็นผิด แล้วก็ลักษณะก่อนการเข้านี้ ต้องมีระบบมีระเบียบมีวิธีการอย่างที่กล่าวมาไม่ใช่อยู่ๆใครก็เข้าได้เลย นึกอยากจะเข้าก็เข้าเลย อยากจะออกก็ออกเลยนี้ไม่ถูกนะเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนก็วันนี้พูดเรื่องฌานสมาบัติ ให้ฟังเนาะเผื่อพวกเราที่ยัง ยังสงสัยอยู่จะได้นำไป นำไปคิดว่าเออ ใช่หรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่านะที่สงสัยอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้คงพอมีประโยชน์เนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาแสดงธรรมใน ใน ตัณหาสาม ที่พระศาสดาตรัสแสดงในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรที่เป็นไปในสามโลกให้ฟัง ว่าทำไมตัณหาสามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี้เป็นไปในสามโลก ปฏิจจสมุปบาท ก็เกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยตัณหาตรงนี้แหละ ที่เป็นไปในสามโลกมีสองลักษณะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาอธิบายขยายความให้พวกเราได้ฟังกัน โอเคแค่นี้เดี๋ยวไปเก็บผักก่อนวันนี้ไปออกตลาด สาธุขอให้พวกเรามีความสุขทุกคนนะ